เราต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเราต้องดูตัวเองอย่าไปเลียนแบบคนอื่น อย่างหลวงพ่อนะใช้ลมหายใจอย่างเงี้ย หลวงพ่อยังไม่ได้สอนลูกศิษย์ทุกคนว่าต้องหายใจ แต่ละคนจริตนิสัยไม่เหมือนกัน นะบางคนไปพุทโธพุทโธบางคนไปสวดมนต์นะสบายใจ บางคนไปซื้ออาหารเลี้ยงปลาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยสบายใจ นะ อะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีความสุขแต่ต้องไม่ยั่วกิเลสนะไม่ใช่ไปทำชั่วด่าคนแล้วมีความสุขเงี้ยนะไม่มีสมาธิหรอก นะใจอย่าฟุ้งซ่าน งั้นเดี๋ยวถ้าเราพุทโธพุทโธมีความสุขแล้วพุทโธของเราไป หรือกรรมฐานกลางๆกรรมฐานพื้นๆก็คือลมหายใจหายใจออกมีความสุขหายใจเข้ามีความสุขถ้าหายใจไปด้วยความสุขนะใจมีความสุขซะแล้วใจก็จะไม่หิวอารมณ์อื่น ใจที่หิวอารมณ์นะเพราะมันเที่ยวหาความสุขนั่นแหละมันไม่ได้เต็มมันก็เที่ยวหาไปเรื่อยๆ นี่พอเราหายใจออกเราก็มีความสุขหายใจเข้าก็มีความสุขนะ ใจก็ไม่ฟุ้งซ่านนะความสุขเลยเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ บางคนฝึกสมาธิแทบตายไม่รู้ว่าทำไงสมาธิถึงจะเกิดง่ายนิดเดียว น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวอย่างต่อเนื่องนะอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่มีความสุข เป็นอารมณ์ที่ไม่ทำให้กิเลสรุนแรงขึ้นมาผิดศีลผิดธรรม นะอย่างรู้ลมหายใจเนี่ยไม่ผิดศีลผิดธรรม หายใจออกมีความสุขหายใจเข้ามีความสุข นะต้องบอกตัวเองด้วยนะว่าต้องหายใจแบบมีความสุขบางคนเนี่ยหายใจแบบเคร่งเครียด อย่างนี้นะไม่สงบหรอกนะนี่ต้องหายใจอย่างหลวงพ่อเนี่ย เห็นไหมทันทีเลยนะดูทันเปล่า หมูมากเลยนะ มันอยู่ที่เคล็ดลับนะ วันนี้สอนเคล็ดลับของสมาธิให้นะ เคล็ดลับของสมาธิคือความสุข ในอภิธรรมเลยสอนบอกว่าความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ ถ้าจิตใจเรามีความสุขจิตใจมันก็มีความสงบจิตใจมีความสงบจิตใจก็ไม่ฟุ้งซ่านไปทำชั่วเรื่องอื่น นี่ก็เป็นการรักษาใจของเราไว้นะ ศีลเนี่ยเป็นการรักษาใจอย่างหยาบ ไม่ให้กิเลสที่รุนแรงนะมาครอบงำถ้ากิเลสมันแรงมากนะเราก็ตั้งใจรักษาศีลไม่ยอมโกรธยังไงก็ไม่ว่าเขาไม่ตีเขาไม่ทำร้ายเขาตั้งใจไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นศีลนี่เป็นเครื่องมือสู้กับกิเลสหยาบๆสมาธิเป็นเครื่องมือสู้กิเลสระดับปานกลางคือความฟุ้งซ่านทั้งหลายนิวรณ์ทั้งหลาย งั้นเราคอยใช้สตินี่แหละรู้ทัน แล้วก็รู้ ถ้าต้องการฝึกในรูปแบบนะเราก็น้อมใจอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุข พุทโธแล้วมีความสุขก็พุทโธไปหายใจแล้วมีความสุขก็หายใจไปนะ ดูท้องพองยุบแล้วมีความสุขก็ดูไป หรือมีเนี่ย มีมาเล่าให้หลวงพ่อฟัง เขามีซอฟต์แวร์ นะวัดคลื่นสมองให้ฟังเสียงทะเลนะ ฟังแล้วมันสบายใจใช่ไหมสบายใจจริงก็สงบ ง่ายๆหลักเดียวกันเท่านี้เองไม่ได้มีอะไรลึกลับอะไรหรอก งั้นถ้าเราไม่ต้องมีซอฟต์แวร์อะไรนะเราลมหายใจของเราเนี่ยพุทธเจ้าสอนเรามาแต่แรกแล้ว เราหายใจไปอย่างมีความสุข ทำได้ไหม มีเคล็ดลับอีกนะ มีโน้ตฮาวเยอะนะเรียนกับหลวงพ่อ วิธีหายใจให้มีความสุขเนี่ยต้องหายใจออกก่อน ส่วนใหญ่เราจะเริ่มหายใจเข้าก่อน ต้องหายใจออกก่อนแล้วใจมันจะผ่อนคลาย เอาต่อไปนี้ทุกคนจะต้องทำสมาธิด้วยการหายใจออกก่อนลองหายใจออกก่อนสิ หายใจออกก่อนแล้วก็ค่อยหายใจเข้า เอาละจำความรู้สึกตรงนี้ไว้ หยุด ส่ายหน้าทีหนึ่ง เพื่อลบภาพความรู้สึกเก่าๆออก ต่อไปนี้ทำกรรมฐานใหม่หายใจเข้าก่อน จำได้ไหม อารมณ์มันต่างกับตะกี้นึกออกไหม หายใจออกก่อนเอาละพอละส่ายหน้าทีหนึ่ง จำได้ยัง ตอนที่เราหายใจออกก่อนนะใจมันผ่อนคลายใช่ไหม แต่พอเราเริ่มต้นกรรมฐานด้วยการหายใจเข้าเนี่ยใจมันเครียด นี่มีอยู่คนหนึ่งนะมาบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อสอนอย่างนี้แปลก ผมไม่แปลกหรอก ไปดูพระไตรปิฎกสิท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายให้เธอคู้บัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาว ภิกษุทั้งหลายหายใจออกสั้นรู้ว่าหายใจออกสั้นหายใจเข้าสั้นรู้ว่าหายใจเข้าสั้น ภิกษุทั้งหลายลมหายใจระงับไม่หายใจแล้วนะลมประณีตละเอียดก็รู้นะไม่ขาดสติ งั้นจริงๆแล้วก็มีในคำสอนอยู่แล้วนะแต่พวกเราชินที่หายใจเข้าก่อน หายใจเข้าก่อนมันดียังไงรู้ไหมมันเอาไว้เล่นไสยศาสตร์ดี มันต้องอัดจิตเข้ามา เพื่อให้เกิดพลังนะเมื่อมีพลังเราก็เอาไปใช้ แต่ถ้าเราจะมาฝึกจิตให้สบายให้มีความสุขหายใจออกก่อนก่อน นี่มีคนหนึ่งเขามาเล่าบอกว่าเขาฝึกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จะมาหายใจออกพุทหายใจเข้าโธเนี่ยทำไม่ได้ เวียนหัวหลวงพ่อหลวงพ่อก็ว่าใช่ถ้าคือทำงั้นเวียนหัวตายเลย เขาบอกเขาก็ค้นพบทริคอันหนึ่งนะ เริ่มต้นเนี่ยหายใจออกทิ้งไปเปล่าๆนิดหน่อยก่อน แล้วค่อยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเริ่มสตาร์ทด้วยการหายใจออกไปหน่อยหนึ่งก่อน ถ้าเริ่มหายใจออกก่อนนะใจมันจะคลาย หายใจมันผ่อนคลายใจมีความสุขนะหายใจไปหายใจออกมีความสุขหายใจเข้ามีความสุข หายใจทีสองทีจิตก็สงบแล้วล่ะ ถ้าจิตมีความสุขจิตก็สงบเองเป็นเรื่องง่ายๆนะไม่ยากอะไรหรอก ลองไปทำดูถ้าทำได้นะชีวิตจะมีความสุขขึ้นเยอะเลย ในท่ามกลางความเคร่งเครียดอย่างเรานั่งรถไปรถติดๆเนี่ย รถติดไฟแดงนะเครียดติดไฟแดงเครียดไหม สังเกตดูสิว่ารถติดไฟแดงก็เครียดถ้าติดคันที่หนึ่งเนี่ยเครียดมากที่สุด นะเครียดมากที่สุดแล้วติดคันที่หนึ่งติดคันที่ห้าคันที่สิบอะไรนี้ยังไม่เท่าไหร่นะถ้าคันที่สองเนี่ยก็ยังหงุดหงิดอยู่ ว่าคนหน้าเราขับช้านะไม่ควรหยุดเลยควรจะแถมเราจะได้แถมตาม แม้รถติดไฟแดงนะใจมีดีกรีของความหงุดหงิดไม่เท่ากันนะ เนี่ยมันหงุดหงิดได้ตลอดอ่ะ นี่แทนที่จะว่าพอรถติดไฟแดงแล้วหงุดหงิดเปล่าๆนะหายใจสิ นี่แหละบุญเหลือเกินรถติดไฟแดงสิบนาทีเนี้ยจะได้หายใจ หายใจออกสบายๆหายใจเข้าสบายๆ แม้ได้ฝึกกรรมฐานกลับถึงบ้านหน้าใสปิ้งเลยนะถ้าไม่ใช่โทรมเหมือนนกปีกหักไปถึงบ้านทุกวันนี้แต่ละคนนะ ถึงบ้านแล้วโทรมมากเลย เป็นไหม คนกรุงเทพมาเห็นแล้วน่าสงสาร มีชีวิตที่ลำเค็ญมากนะตรากตรำลำบาก กลับบ้านนะก็โทรมเหมือนนกปีกหัก บางทีหักจากที่ทำงานไม่พอยังเที่ยวต่อไปหักที่อื่นต่ออีกนะ <laughs> กลับมาบ้านถูกภรรยาหักเข้าอีกนะ กลับมาดึก เพราะฉะนั้นอย่าไปทิ้งเวลาเปล่าๆรถติดห้านาทีหายใจออกรู้สึกตัวสบายๆหายใจเข้ารู้สึกตัวสบายๆไม่ทิ้งคำว่ารู้สึกตัวไม่ทิ้งคำว่าสบาย จิตจะสงบนะได้พักผ่อนในตัวเอง ถ้าจิตสงบเนี่ยมันไม่ไปหาเรื่องคนอื่นแล้ว มันอยู่ของมันสบายๆไม่ไปยุ่งกับใครไม่ไปทำร้ายใครนะ เพลิดเพลินอยู่ในความสุขความสงบของสมาธิ นี่ก็เป็นวิธีที่จะพัฒนาใจเรานะอยู่ในเมืองเนี่ย ทำได้จะดีที่สุดเลยให้ใจยังมีความสุขเนี่ย ถ้าทำได้แล้วชีวิตจะปลอดโปร่งขึ้นหน้าตาสดใสแก่ช้า รับรองนะว่าแก่ช้าหน้าตาจะสดชื่นนะ มีคนเขาให้สัมภาษณ์ลงหนังสือนะ เขามีตัวอย่างผู้หญิงห้าคนสวย เขาถามว่าสัมภาษณ์ว่าทำไมสวยมีอยู่คนหนึ่งบอกว่าเพราะฟังซีดีหลวงพ่อประโมทนะ เพราะฟังซีดีแล้วก็ใจมันแช่มชื่นใจแช่มชื่นเบิกบานใจมันไม่ไม่ ไม่เศร้า